คาถาเรียกโชคลาภคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม พระคาถาพระฉิม พระศรีวลี ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า นชาลิติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม พระคาถานี้คุณแม่บุญเรือนได้จากสมาธิเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อย บางกระแสว่าเป็นคาถาที่ท้าวสักกเทวราชหรือพระอินทร์นำมาถวายแด่คุณแม่บุญเรือน ท่านให้สวดตามกำลังวันเพื่อบูชาพระศิวลีมหาเถระหรือพระฉิมพลี จะเป็นมหาลาภมหาโชคมหาโภคทรัพย์อย่างยิ่ง หมายเหตุ กำลังวันมีวันอาทิตย์ หก วันจันทร์ สิบห้า วันอังคาร แปด วันพุธ สิบเจ็ด วันพฤหัสบดี สิบเก้า วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด และวันเสาร์ สิบ หมายเหตุ คุณป้ามานิดาสุขสถิตคู่ชีวิตคุณชินพร มารดาคุณป้ามานิดานี้เป็นศิษย์คุณแม่บุญเรือนโดยตรง เคยเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งว่า คาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือนนี้มีคนรู้จักคนหนึ่งเดิมก็มีได้มั่งมีอะไรต่อมาได้มาสวดคาถานี้เขาก็มีเงินมีทองมีโชคมีลาภขึ้นมาอย่างผิดสังเกต แต่พอเกิดความขี้เกียจหยุดสวดก็แป๊กลงคือเก่า ด้วยเหตุฉะนี้หากท่านต้องการมรรคหรือผล กันจริงๆก็ต้องทำกัน จริงๆ สมควรแก่เหตุด้วย จึงจะสมมาตรปรารถนาโดยเที่ยงแท้ หาข้อสงสัยบ่มิได้เลยแล ถ้าจะทำจริงจับประคำสวดหนึ่งร้อยแปดจบเลยครบ หรือทำเป็นสมาธิสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไป